มัสตาร์ดน่ารับประทานมาก อร่อยอ่ะขอไม่สบายกินอันนี้สบาย เออมัสตาร์ดขึ้นไป หัว ไม่ใช่เต้าหู้ อันนี้ ปลาหมึก เอออันนี้แมงกะพรุน แมงกะแมงกะพรุนไม่รู้ถูกต้องไหม อืม ปลาแซลมอนอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยวาซาบิ เข้ามาปาก แล้วก็ข้างบนจมูกข้างบนตา ตาลูกให้แล้วข้างบนหัว วาซาบิปลาแซลมอนอร่อยมาก ได้